ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดก็ขอพูดถึงลูกผู้ชายที่ชื่อ ipman ค่ะ หลังจากที่เกาลัดเนี่ยได้ดู ipman ดูไปไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ดูวนไปวนมาค่ะ ก็ทำให้เกาลัดเนี่ยสนใจในตัวบุคคลนี้มากขึ้นนะคะ มันไม่ใช่แค่วิชาหย่งชุนค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่เกาลัดเห็นนะคะ นั่นก็คือจิตสำนึกค่ะที่เรียกว่าลูกผู้ชาย ซึ่ง หนึ่งเนี่ยอาจารย์ยิปเนี่ยค่ะ เขาเป็นคนแบบอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ คือกับทุกคนเลยนะ เราเป็นคนไม่อวดบารมี ไม่อวดวิชาตัวเอง เป็นคนอ่อนนอกแต่แข็งใน ซึ่งบทเนี้ยเราจะเห็นตลอดเลย คือจะมีตลอดทั้งเรื่อง สองค่ะ คืออาจารย์ยิปเนี่ยเขายอมละทิ้งอัตตาได้ค่ะ เพื่อคนที่รักแล้วก็ทางที่ถูกต้องนะคะ ก็อย่างเช่นตอนที่อาจารย์ยิปเนี่ยเขายอมออกไปทำงานค่ะ เมื่อรู้ว่าแบบสิ่งที่เขามีเนี่ยมันไม่สามารถดำรงอยู่ได้ในสถานการณ์นั้นๆแล้วอะค่ะ ตอนนั้นคือวิชาหยงชุนเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้เขาหากินได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือตอนนั้นคือยากจนอะ คนยากจนข้นแค้นแล้วเงี้ยเขาก็ยอมละทิ้งเพื่อที่เขาเนี่ยจะไปทำงานเพื่อให้แบบ ลูกให้ภรรยาของเขาไปให้ภรรยาของเขาได้กินข้าวนะคะ ต่อมาค่ะก็คือ3ค่ะ อาจารย์ยิปเนี่ยเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้องด้วยความแน่วแน่ค่ะ 4อาจารย์ยิปค่ะ เขาให้โอกาสแล้วก็รับฟังความเห็นคนรอบข้างตลอดนะ โดยเฉพาะเป็นแบบคนที่เป็นภรรยาของเขานะคะ 5ค่ะ อาจารย์ยิปเนี่ยอ่อน เขาอ่อนกับคนที่อ่อนกว่าเสมอค่ะ แต่เขาจะแข็งกว่ากับคนที่มาแข่งกับเขาค่ะ ไม่เหมือนผู้ชายบางคนนะคะ ที่แบบยอมอ่อนให้กับคนที่เก่งกว่า แต่ดันทะลึ่งแข็งกับคนที่อ่อนแอค่ะ 6ค่ะ คืออาจารย์ยิปเนี่ยเขาเชื่อสุดโต่งเลยนะว่าคนเราเนี่ยเท่ากันไม่เคยเหยียดใครก่อนค่ะ 7ค่ะ อาจารย์ยิปเนี่ยเขาจะพูดขอโทษกล่าวลดตัวได้เสียงดังทุกครั้งค่ะ อันเนี้ยมันเป็นการยอมรับแล้วก็ลดตัวตนอย่างชัดเจนนะคะ 8นะคะ อาจารย์ยิปเนี่ยไม่จำเป็นไม่โชว์วิชาค่ะ อาจารย์ยิปไม่อวดของแล้วก็ไม่ได้กล่าวอ้างถึงความสามารถที่ตัวเองมีด้วย 9ค่ะ อาจารย์ยิปเนี่ยมีน้ำใจกับคนรอบข้างทุกครั้งนะคะ ที่เห็นแล้วก็ช่วยเหลือ คือเขาจะช่วยเหลือทุกครั้งที่มีโอกาส ไม่ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นใครก็ตามค่ะ แล้วก็สุดท้ายอาจารย์ยิปเนี่ยรักครอบครัว รักเพื่อนพ้อง และรักความเป็นจีนที่มีอยู่ในตัวของเขาค่ะ อาจารย์ยิปนะคะ คือรูปแบบของคำว่าลูกผู้ชายอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ เขาอาจไม่ได้เป็นแบบวีรบุรุษกู้โลก ไม่ได้เป็นผู้นำ ที่แบบเก่งกล้า ไม่ได้เป็นผู้เปลี่ยนแปลงอะไร แต่สิ่งที่อาจารย์ยิปเนี่ย มีคือเครื่องชูใจค่ะ คือเขาเนี่ยกลายเป็นเครื่องชูใจ ที่ทำให้คนในชาติรู้สึกว่าชนะ รู้สึกว่ามีความภูมิใจ และรู้สึกว่ามีความเป็น ความเป็นจีนอะแม้ว่าจะเป็นแบบช่วงเวลาแบบระยะสั้นๆในประวัติศาสตร์ก็ตามอะค่ะ คำว่าลูกผู้ชายเนี่ยอัดแน่นในตัวของอาจารย์ยิปมากจนล้นนะคะทำให้คนเนี่ยภูมิใจแล้วก็ ภูมิใจที่ได้รู้จักเขา ซึ่งลูกผู้ชายเนี่ยไม่จำเป็นค่ะต้องไปป่าวประกาศว่าฉันเนี่ยมีตัวตนแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งแบบ คือมันบอกด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าตัวตนนั่นแหละจะบอกกับสังคมที่เขาเนี่ยได้อยู่ สำหรับผู้ชาย10ข้อเนี่ยของอาจารย์ยิปเนี่ยเราลองถามดู คุณผู้ชายนะคะลองถามตัวเองดูว่า คุณเนี่ยมีกี่ข้อ ส่วนสำหรับผู้หญิงนะคะถ้าแฟนคุณเนี่ยหรือคนที่คุณรักนะมีสัก5ใน10ข้อค่ะ ถือว่าคุณโชคดีแล้วนะคะที่มีผู้ชายคนนี้ก็กรุณาดูแลเขาให้ดีๆด้วยนะคะ โอเคนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe ค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะไปแล้วค่ะ